สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกจะพาท่านผู้ชมไปดู เอ่อเหตุการณ์ที่ผมได้ทำพิธีในการสรงน้ำพระที่บ้าน ผมได้นำพระพุทธรูปจากหิ้งพระมาสรงน้ำเพื่อทำความสะอาดและเป็นสิริมงคล นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมด้านศาสนาพุทธที่เราเคยเคารพนับถือมาตลอด สิ่งเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับทุกคนอยากจะให้เกิดมีจิต มีความรู้สึกที่ดี เราก็ทำพิธีในการที่จะสรงน้ำพระ วันนี้เป็นวันครอบครัวครับ วันครอบครัวนั้นเขาบอกว่า ปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยสงกรานต์เนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้มาพบปะและมาได้สรงน้ำพระ ได้มารดน้ำดำหัว ก็ทำให้ เรามีความรู้สึกที่ดีต่อครอบครัว ท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมพาท่านผู้ชมมาที่นี่ ผมทำพิธีเสร็จก็เราก็จะ ได้ทำพิธีรดน้ำดำหัว นี่คือลูกชายผมครับ นี่ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ผม มีความรู้สึกเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งเพื่อน เป็นทุกอย่างสำหรับเขา และเขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับพ่อกับครอบครัวมาตลอด ผมได้พาลูกๆไปเที่ยวไปศึกษาความรู้ต่างๆ มากมายพอสมควร รายการตำนานทันโลกนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่นี้ให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมมาประมาณเป็นสิบปี ครับผมกับอาจารย์ประพันธ์ หิรัญพฤกษ์ครับสองคนทำหน้าที่ นำความรู้สาระต่างๆมาเล่าให้ฟัง ท่านผู้ชมครับอยากจะให้ท่านผู้ชมติดตามไปนะครับ นี่คือพี่สาวของผม ที่อยู่ที่อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทท่านเป็นผู้หนึ่งที่ดูแลน้องๆมาทุกคนทำให้ชีวิตของผมนั้นได้มาถึงวันนี้นี่คือพี่สาวผมป้าคำกองจันมาครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกขออวยพรให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจงมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงดีตลอดไปครับ
รักคู่อยู่เคียงพี่ใจหัวใจมันสายย้อนซ้ายย้ายขวาเพื่อกลายคนทัน